ทำไมถึงต้องห่วงไม่ให้ยายกินขนาดนี้ด้วยอ่ะ
แหมนุชขนมพวกเนี้ยมันแพงๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ยายมาจากบ้านนอกอ่ะมันไม่เหมาะกับยายหรอก
ข้าวคลุกน้ำปลาไง กินได้ใช่ไหม อยู่บ้านนอกก็น่าจะกินแบบนี้แหละ อ่ะ กินเสร็จแล้วล้างจานด้วยนะ
ค่อยๆเดินนะคะยาย
คุณยายสวัสดีครับ
บ้านใหญ่โตจังเลย
ขอบคุณพี่พอตเตอร์นะคะที่ให้ยายย้ายมาอยู่ด้วยอ่ะยายอยู่ชลบุรีคนเดียวหนูก็เป็นห่วง
ไม่เป็นไรก็คิดซะว่าอยู่เหมือนบ้านตัวเองนะขาดเหลืออะไรเนี่ยก็บอกพี่ได้เลย
ขอบคุณนะคะ ยายเดี๋ยวนุชพาไปดูห้องยายดีกว่าค่ะ
จ้าจ้าขอให้ลูกเจริญเจริญนะลูกนะ
ใจยาย
แกงรีบเก็บขนมให้หมดเลยเอาไว้สูงๆเลยนะรู้ป่ะ เร็วๆ
พี่พอดทำอะไรคะ
เออเออ ก็เก็บขนมไง
แล้วทำไมต้องเก็บไว้สูงขนาดนั้นด้วยอ่ะ
ก็ตอนนี้เราไม่ได้อยู่กันสองคนแล้วอ่ะพี่ก็ต้องเก็บขนมให้มิดชิดดิเดี๋ยวคนมาแอบกินขนมหมด
นี่พี่พอตเตอร์หมายถึงยายเหรอคะ ทำไมถึงต้องห่วงไม่ให้ยายกินขนาดนี้ด้วยอ่ะ
แหมนุชขนมพวกเนี้ยมันแพงๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ยายมาจากบ้านนอกอ่ะมันไม่เหมาะกับยายหรอก
แต่ว่าให้ยายกินก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่คะ ยายเขาคงกินไม่เยอะหรอก
เชื่อพี่เถอะนุช เราเก็บไว้กินแค่สองคนเถอะ เอาแจงเร็วดิรีบเก็บเก็บให้หมด เอาให้หมดเลยนะไว้สูงๆเลย เอาลึกๆ เข้าไปอีก แล้วนุชอ่ะอยู่ไหน
กำลังมา มาแล้วค่ะ
เอาคุณยาย ผมเตรียมอาหารของยายแยกไปแล้วนะครับ แจงพายายไปสิตามที่สั่ง
พี่พอตเตอร์คะ ทำไมไม่ให้ยายกินด้วยล่ะคะ
แยกกินกันสะดวกกว่า แจงพายายไปสิ เร็ว
พี่พอตเตอร์คะหนูขอร้องนะคะ ให้ยายนั่งกินด้วยเถอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกลูก ยายอะคนนอก ไปกินเอาเองดีกว่า สองคนกินกัน จะได้สบายใจด้วย พอตเตอร์อาจจะไม่สะดวกใจก็ได้นะลูกนะ ไม่เป็นไรหรอกลูก
แต่
ยายไปกินต่างหากไม่เป็นไร
เห็นไหมนุช ยายยังเห็นด้วยเลย เรามากินข้าวกันเถอะ แจงพายายไปสิ เร็ว
พี่ไม่น่าทำแบบนี้เลยอ่ะ น่าจะให้ยายนั่งกินด้วยกัน แบบเนี้ยยายเสียใจแย่เลย
นุช พี่ให้ยายเนี่ยมาอยู่บ้านหลังเนี้ยก็ตามใจนุชแล้วนะ พี่แค่อยากกินข้าวนุชสองต่อสองอ่ะ เราก็ได้มีความสุขกันเหมือนเดิมไง พี่รักนุชนะ พี่ไม่อยากให้ยายอ่ะมานั่งกินข้าวกับเราด้วยอ่ะ เข้าใจไหม
แต่ว่า
เอานะ เดี๋ยวนุชก็ชิน แยกเป็นสัดเป็นส่วนแบบเนี้ย ต่างคนต่างกินอ่ะ ก็ได้ไม่ต้องมารอกันด้วย เวลาที่พี่กลับดึกอ่ะ ยายไม่ต้องนั่งรอไง สะดวกกว่าเยอะ เดี๋ยวกินกินกิน
ก็ได้ค่ะ
เนี่ยกะเพราหมู
อ่ะยายนั่งนี่ ข้าว กินได้ใช่ไหม กินซะ
ข้าวอะไรอ่ะหนู
ข้าวคลุกน้ำปลาไง กินได้ใช่ไหม อยู่บ้านนอกก็น่าจะกินแบบนี้แหละ อ่ะ กินเสร็จแล้วล้างจานด้วยนะ
ยายคะ วันนี้อาหารอร่อยไหมคะ แจงจัดอะไรไว้ให้ยายบ้าง
จัดก็เหมือนของนุชของนุชนั่นแหละลูก
จริงเหรอคะยาย
จริง
แล้วยายโกรธไหมคะที่พี่พอตเตอร์ไม่ให้ยายนั่งร่วมโต๊ะด้วยอ่ะ
โอ้ยไม่โกรธหรอก จะโกรธทำไม นั่งกินกันน่ะนะ สองคนน่ะดีแล้วเด็กๆ ยายแยกไปอ่ะดีแล้วล่ะ เพราะว่ายายอ่ะเป็นคนนอก ถ้านั่งร่วมโต๊ะด้วยอ่ะพอตเตอร์เขาอาจจะอึดอัดได้นะ
นุชขอบคุณยายนะคะ ที่เข้าใจพี่พอตเตอร์อะ
จ้ะ
อิ่มใช่ไหมคะ
อิน
อืม หวานมาก ยายต้องชอบแน่ๆเลย
อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
นี่ กินไม่ได้นะ นี่ของยาย พี่กินได้ไงเนี่ย
โหนุช ผลไม้แพงๆพวกเนี้ย ยายเขาไม่กินหรอกเราเก็บไว้กินเองดีกว่า
ทำไมพี่ถึงพูดแบบนี้อ่ะ ยายก็เป็นยายนุช ยายเป็นผู้มีพระคุณต่อนุช ผลไม้แค่เนี้ยทำไมนุชจะให้ยายกินไม่ได้
เอาน่านุช ยายเขามาจากบ้านนอกอ่ะเขากินของพวกนี้ไม่เป็นหรอกเขาไม่ชอบหรอกเราเก็บไว้กินเถอะนะถ้านุชไม่ชอบเนี่ย เขาเก็บไว้ให้พี่ก็ได้
ไม่ได้ค่ะ ถ้าพี่พรไม่ยอมเนี่ย นุชจะเอาเงินส่วนตัวของนุชจ่ายค่าผลไม้นี้ให้ก็ได้ค่ะ
ไม่เอาอ่ะนุชอย่าให้การที่ยายเนี่ยมาอยู่ที่เนี่ยทำให้เราต้องทะเลาะกันเลยนะ พี่ขอว่า ไม่ให้ยายกินอ่ะก็เชื่อพี่เถอะได้ไหม
ขอโทษนะพี่พอตเตอร์ นุชก็ไม่ได้อยากทะเลาะกับพี่นะ
นุชคิดดูนะปกติเราอยู่กันสองคนอ่ะเราก็กินกันสองคนแต่พอยายมาอยู่ด้วยอ่ะเราก็ต้องแบ่งของกินให้ยายเหรอ ของกินแพงๆพวกเนี้ย ยายเขาไม่ชอบหรอกพี่ไม่อยากรู้สึกว่าการที่ยายของนุชมาอยู่ด้วยอ่ะมันกลายเป็นภาระนะ
ก็ได้ค่ะ
ไปดูในครัวดีกว่า
ว่าวันนี้แจงทำอะไรให้ยายกิน
อร่อยแน่เลย
แจง คลุกข้าวกับน้ำปลาให้ใครกินอ่ะ นี่อย่าบอกนะว่า ให้ยายนุชกินอ่ะ
เออคือคุณพอตเตอร์สั่งมาค่ะ
อะไรนะ พี่พอตเตอร์ พี่พอต
นี่ยาย แอบเอาขนมของผมนุชมากินเหรอ
ของยาย ยายซื้อมาเอง
ผมไม่เชื่อ ยายน่าจะหาซื้อกินเองอะมาอยู่บ้านคนอื่นเขาฟรีๆอะยังขโมยของกินคนอื่นเขาอีกเหรอ
นี่ของยายเอง ยายซื้อมาเอง
ผมไม่เชื่อไง ทำหน้าอย่างยายนะจะกินของดีเป็นอะออกมา
ของยาย
เกิดอะไรขึ้น ยาย
ขนม ยายไม่ได้ขโมย
นุชก็ดูดิ
นี่มันขนมของยายจริงๆ ยายเป็นคนซื้อมา แล้วเงินที่ซื้อก็เป็นเงินยายจริงๆ ทำไมเหรอคะ แค่ยายอยากกินขนม มันผิดตรงไหนเหรอ ที่ยายอยากกินขนม ก็เพราะว่าพี่ให้ยายกินข้าวคลุกน้ำปลาทุกมื้อไง ทำไมพี่ถึงทำแบบนี้อ่ะ มันเกินไปแล้วนะ
เออ ถ้านุชบอกอย่างนั้นอ่ะก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเหรอพี่พัตเตอร์ ทำไมพี่ถึงทำแบบนี้อ่ะ ทำไมถึงได้มีนิสัยแบบนี้ รู้ปะว่านุชโคตรผิดหวังในตัวพี่เลยว่ะ
คุณพอตเตอร์ครับ มีเรื่องด่วนครับ
เอาเป็นว่าเรื่องคุณยายเนี่ยไว้ก่อนแล้วกัน ปอนที่บริษัทมีเรื่องด่วนอะไร
คุณพอตครับ โรงงานที่ชลบุรีของเราที่กำลังก่อสร้าง ตอนนี้โดนทางการสั่งหยุดก่อสร้างแล้วครับ
อะไร มันก็แค่ทางเข้าออกไม่ใช่หรอ ก็บอกให้จ่ายใต้โต๊ะไปไง
พยายามแล้วครับ แต่เขาไม่รับ เขาบอกว่าต้องสร้างทางเข้าออกโรงงานให้ได้ตามมาตรฐาน
โหย ก็เคยเจรจากับเจ้าของที่แล้วไม่ใช่หรอ เขาไม่ขายให้นี่
ใช่ครับ แต่ผมมีข่าวดีครับ
เขาดีอะไรวะ
ผมสืบมาแล้วครับว่าเจ้าของที่ดินผืนที่เราต้องการเนี่ย คือคุณยายของภรรยาคุณพอตเตอร์ครับ
อะไรจะบังเอิญขนาดนี้วะ อย่างนี้ก็สบายแล้ว โอเค เดี๋ยวที่เหลือกันจัดการเองไปได้ละ
ครับ
คุณยายครับ ได้ยินที่เลขาผมพูดแล้วใช่ไหมครับ คือผมอะต้องการที่ดินของคุณยายครับ ไม่ทราบว่าคุณยายขายเท่าไหร่ครับ
ไม่ขาย ยายคะ ยายห้ามขายนะคะ
ทำไมนุชพูดแบบนี้อะนุชไม่ได้ยินเหรอ ถ้าสมมติพี่ไม่ได้ที่ดินผืนเนี้ย พี่โดนรื้อโรงงานเลยนะ
ได้ยินค่ะ ได้ยินเต็มสองหูด้วย ถ้าคุณยายขายพี่ไป แล้วยายจะไปอยู่ที่ไหนล่ะคะ
โหนุชเรื่องแค่นี้เอง ก็เดี๋ยวเอาเงินเนี่ยไปซื้อที่ดินใหม่ก็ได้ หรือว่าแบ่งที่ดินมาครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ ผมแค่ขยายทางเข้าออกนิดเดียว แค่ไม่กี่ตารางวาเอง
แบ่งเหรอ พี่ใช้คำว่าขอแบ่งที่ดินจากยายเหรอ แล้วอาหารขนมผลไม้ พี่เคยแบ่งยายบ้างปะ พี่แม่งโคตรเห็นแก่ตัว ห่วงกินได้แม้กระทั่งคนแก่ แล้วคนแก่คนนั้นก็ไม่ใช่ใครด้วย เขาคือยายของนุช นุชขอบอกไว้เลยนะ ว่าที่ดินผืนเนี้ย นุชไม่ยอมขาย หรือแบ่งให้พี่เด็ดขาด
เกินไปแล้วนุช เรื่องเนี้ยมันเรื่องคอขาดบาดตายเลยนะเว้ย พี่รู้ว่านุชแบบโมโห แต่อย่ามากลั่นแกล้งพี่แบบนี้ได้ปะ
หนูไม่ได้กลั่นแกล้ง นุชแค่อยากสอนให้พี่รู้ว่า ทำอะไรไม่ดีกับใครไว้ ย่อมได้รับผลกรรมกลับคืนไป คุณยายคะ เรากลับไปอยู่ชลบุรีกันดีกว่าค่ะ หนูไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้ละ
ทำไม เรื่องแค่นี้เอง ทำไมต้องทำมีเรื่องใหญ่ด้วยวะ โอ้ยนุช นุช ไม่
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คลิปของพวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเรา